วันเกิดน้องณดาวัยรุ่นเจนอัลฟาความภูมิใจของแม่กบพ่อบรูค ทายาทคนบันเทิงที่ต้องบอกว่าสวยและมากความสามารถลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆค่ะ สำหรับน้องณดาปุณกันลูกสาวคนโตของนางเอกรุ่นใหญ่กบ สุวนันท์ กับบรุกดนุพรปุณกันซึ่งหากใครติดตามไลฟ์สไตล์และอินสตาแกรมของคุณแม่คนสวยแล้ว จะได้เห็นความน่ารักของลูกๆของเธอเช่นกัน เรียกว่าเด็กๆเติบโตอย่างมีคุณภาพมากค่ะสำหรับน้องณดาและน้องณดล สองพี่น้องที่มีแฟนคลับมาตั้งแต่เด็ก ล่าสุดตรงกับวันคล้ายวันเกิดของน้องณดาอายุครบ สิบสี่ ปีเต็มเข้าสู่วัยทีนเป็นวัยรุ่นแล้ว ในเรื่องของความสวยความน่ารักต้องบอกว่าคุณแม่ให้มาแบบเต็มๆรวมถึงความสามารถในการเป็นศิลปินอีกด้วยได้เห็นทั้งการร้องการเต้นการเล่นละคร รวมถึงการเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์บนโซเชียลครบมากๆและแม่กบได้เขียนอวยพรวันเกิดลูกสาวไว้อย่างน่ารักว่า Happy สิบสี่ ที เอช Birthday ณดานะค่ะสิบสี่ ขวบแล้วแม่ขอให้ลูกมีความสุขสดใสเติบโตแข็งแรงปลอดภัยเป็นที่รักและสมหวังในทุกอย่างนะคะลูก แม่รักณดาที่สุดในโลกนะคะไม่รอช้าไปชมภาพน่ารักน่ารักของน้องณดาคนสวยกันได้เลยค่ะ